ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเล่นนะครับ มาเล่นนำพญาภาพ แล้วก็พาพี่พาน้องมาเลือกเอาควายนะครับ แม่ท้อง แก่ๆนะครับ ไปเลี้ยงพี่น้องเฮาผู้ใดถามหาควายสูงนะครับ แล้วก็มีควายสายเลือดอยู่นะครับ นี่ตัวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่น มาเปิดกันป่วยให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้ฟัง อาจจะมีผู้หักผู้หอมอาจจะมีผู้อยากได้พัฒนาต่อ มาหูจักกับเจ้าของเหมือนตะก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวสู่พี่สู่น้องให้ฟังนะพอ
อีพ่อภาพบ้านวังทอง
อีพญาภาพบ้านวังทองเนาะ
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลัง จังหวัดมหาสารคาม
ครับตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามพี่น้องเฮา เบอร์โทรเบอร์ติดต่อไว้นะพ่อ
093
093
419
419
3068
3068นี่มื้อนี้เปิด สู้พี่สู้น้องจักตัวพอ
สองครับสอง
สองตัวเป็นแม่ทองหมดเนาะ
แม่ท้องหมด
แต่ว่าควายเฮานี่หลายอยู่หมดเลยนี่เดี๋ยวนี้
หลายเป็น
นำเข้าหลายเดี๋ยวนี้
แมนเป็น10คนแล้วนี่
ให้มาเรียกเอา
ให้มาเรียกเอาเลย
อันนี้เปิดพ่อให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นตัวเลือกซื่อๆ
แมน
เนาะ
แมน
พ่อให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับได้เป็นทางเลือกซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า ให้พี่น้องเขาเบิ่งในคอกเอาเนาะ
แมน
เฮาเน้นคือเน้นให้เบิ่งในคอก
เป็นต้องในคอกแล้วมักเลยก็จังมาเบิ่งเอา
เน้นมาเบิ่งอยู่คอกอยู่หลักพี่น้องเฮา
เบิ่งอยู่หลัก
ปุ่น โอ้ย คักบ่พี่น้อง ลูกผสมตัวนี้เนาะพ่อ
แมนเป็นลูกผสม
หลายปานใด ราคามัน
ราคาตัวนี้
เปิดไว้หลายปานใด
เปิดไว้39
390,000เนาะ
90,000
390,000ลูกตัวใดในท้องพ่อนี่ลูกที่ใด
แมน ลูกท้องสุกครับลูกท้องสุก
ลูกท้องสุก
แมน
ตัวที่เท่าไรครับในท้องนี่
ตัวที่สาม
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 เป็นควายลูกผสม
เป็นกล้วยลูกผสม
แต่ว่ามาไทยหมดแล้วได้พอเนาะ
แม่มาไทยหมดแล้วเป็นนมเป็นหยังบ่นี่นี่หมดแล้วบ่ได้ว่าได้นี่
โอ
บ่มีว่าดำมีหยังเลยนม
้ เป็นอ่องเป็นหยังมาหมดแล้วถุงเท้ากับขาวแล้ว
มาหมดเป็นอ่องเป็นแขงเป็นขามาหมดแล้ว
ครับ นมสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อ นมสีชมพูนะครับนั่นห้าวนมดี อ้าวนมดีแล้วพี่น้องเด้อแข้งขาเล็บดีตัวนี้ลูกเดี๋ยวพ่อนี่
ทีนี้ลูกมัน
อันนี้เปิดแต่แม่ทองป่ะนี่
เปิดแต่แม่ท้องลูกว่าจะเห็นลูกมันแล้วเลยว่าจะเก็บลูกมันไว้
โอ
เก็บลูก้มันไว้ว่าจะเบิ้งลูกมัน
ลูกพ่อได้เนาะครับนี่
ลูกนี่ เอามาจากผู้เฒ่าเพิ่นก็ว่าผสมหลอดแล้วแต่ว่าเพิ่นหาใบบ่เห็น
อ๋อเฮา
พวกเพิ่นว่าหาใบบ่เห็นเลยก็เลยบ่ฮู้จัก
โอ้เฮาก็เลย ตัวนี้สิเอาไว้เก็บไว้พัฒนาต่อติ
แม่นตัวลูกมันนี่เก็บไว้พัฒนาต่อไป
อ๋อเพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักสายมันเนาะ
บ่ฮู้จักสายมัน
ก็คือเอาเป็นว่าเฮาฮู้จักแต่แม่มันว่าแม่มันใหญ่ปานนี้เนาะ
ฮู้จักแต่แม่มันว่าแม่มันใหญ่มาแม่มันอ้างดี
เป็นไดความสูงของมันนี่
ความสูงนี่ช่วงมันบั้นท้องมันก็ว่ามัน148 49คนแล้ว
เดือนนี้ได้หันพอเรียนอยู่เท่าไหร่
เดี๋ยวนี้นี่คือ47 48นี่แหละแต่ว่าประกันเลย46ชั่วเลย
ชัวร์ๆเลยเนาะ
แมน คือท้องมันใหญ่แล้วมันอ้างมันย้อนลงหลายแล้ว
จักเดือนก็พอนี่
กล้วย8 เดือนกว่าแล้ว
8 เดือนกว่าเนาะ
แมน
นี่เป็นใบผสมเด้อพี่น้องเด้อ ท้องสุกแต่สมัยบ่ทันได้มาอยู่สารคามนะครับเพิ่นบ่ทันได้ขายมาแต่ว่าค่าโตของควายตัวนี้คือ6.5 ล้านนะครับ ตะกี้อยู่ชัยยันฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อนี่อยู่บ้านบึงนะครับชลบุรีท้องสุกนี่ความสูงตั้งแต่รุ่นฟันน้ำนมแจ้ได้แกนแชมป์นี่ได้อยู่ความสูงอยู่167นะครับไอ้นี่ เป็นควายคอกเป็นควายผสมอยู่น้ำเพิ่นเนาะพอเนาะ
แมน
นี่พี่น้องเฮาแต่ว่าผู้เฒ่าหาตัวนี้บ่เห็นแม่นบ่หาใบตัวนี้บ่เห็นบ่นี่ตัวน้อยนี่
ไปตัวลูกมันละตัวลูกตัวเป็นนี่ลูกห้างก้นมันนี่หาบ่เห็น
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าผสมหลอดอยู่
เพิ่นว่าผสมหลอดความเพิ่นว่าเพิ่นหาใบบ่เห็นจะว่าเด็กน้อยหื้อนี่ไปจังไดล่ะหาจนว่า ที่เฮือนหาผลปรากฏว่า
นี่พี่น้องเฮา
เอาจากหูจักว่าลูกตัวไหนเพิ่น
นี่นะครับเจ้าของเก่าเพิ่นเป็นคู่เด้อพี่น้องเด้อเจ้าของเก่าเพิ่นเป็นคู่นะครับ โอ้147 48ติ
แม่
ใหญ่ ลูกสามให้ทองนี่พอเนาะ
ลูกสามในท้อง
วางบนทองนี่ใหญ่ปานใดเกาะ
โอ้ยว่ามันที่48 49คนละว่ามันท้องนี่นี่
โอ้เปีย50พุ่นเนาะ
แม่น เบิ่งเอาโลด
ใหญ่เลยพี่น้องอ่างคักนะครับอ่างพุ่น ตกอ่างออกแล้วนะครับพี่น้องเฮาเพราะว่ามันเป็นลูกสามในท้องแล้วนะครับอ่างใหญ่
บ่แม่งเพียงข้อเพียงปากมันเนาะ โอ้ย
<laughs> พี่น้องเฮาบ่ธรรมดานะครับอีพอก็สูงอยู่170บ่ก็ว่า
169
ผู้เฒ่าเราสูง169เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าควายก็เอาเป็นว่าเพียงปากเราพุ่นนะครับ <laughs> เอาเบิ่งช่วงท้ายก่อนบานเบิ่งช่วงเบิ่งความกว้างนะครับ ดันขาหลังอีกว่า
ยกดันถอยมาลูก
อึบ
มา
พุ่นอู้พี่น้องเฮา
นิ่งๆ
โอ้คันแม่น มันกินหัวอาหารมาพอนี่
เอาหัวอาหารนี่เอาไห้ส่งจากดมอยู่
กินเป็นไป ส่งอีกดมอยู่
จากดมจากนี่อยู่
แสดงว่าควายเลี้ยงธรรมชาติเลยเนาะ
แม่น
โอ้ขนาดเลี้ยงธรรมชาติยังไงปะนี่ ป๊าดพี่น้องเฮา หางยาวดีเนาะพอเนาะ
หางเงาดี
หางยาวดีเอาฝ้อยหางมาขึ้นจากหน่อยๆยังหน่อย
ปล่อยหางมันขาดด้วย
ฝ้อยหางเพิ่นเลี้ยงใส่รวดน้ำติ
เพิ่นเสี่ยงใส่ลวดหนามบาดนี้คอกเพิ่นก็เฮ็ดคอกอันไม้ยูค่าอันตีบ่เจ็บมันแจ้งหางไปเป็นปุ่มแม่เนาะอยู่หมองเอฟ
โอ้
มันไม้ยูค่าจดกันเห็นไหม แหนงปลายมันนะกับลำไงมันไหม
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้วพี่น้องเฮาถ้า
ไปผูกไปปล่อยเงาบาดนี้แจ้ง
สำคัญเด้อพี่น้องเด้อสำคัญเด้อสำคัญสำคัญ
บอกไปตอนไปนี่เป็นปุ่มเป็นปุ่มเนี่ยหางโอ้ยสนอ
เสียดายเด้อติ
ที่ได้เลย
ตะกี้หางบ่เป็นสีมั้งครับนี่
บ่ได้กี่หางเป็นสี่หางเป็นพัวว่าคักเงา
โอ้แต่ว่ามูลานี่ผมว่ามันก็หางยาวอีหลีเนาะ
แม่น
เป็นควายสายน้ำนม พี่น้องเฮาในท้อง8 เดือนกว่า นะครับกับเจ้าทองสุกพี่น้องเฮา
แต่เดือนกว่าได้ท้อง
อ๋ออีก8 9 10 11อีก2 เดือนกว่าก็เห็นแล้วนี่เนาะ
แม่นอีกตอนนึงกลัวกันเห็นแล้วเพราะว่านมมันเริ่มไหลเต้าแล้ว
พุ่นพี่น้องเฮาเบิ่งเอา โอ้คันแม่นควายไทยนี่ก็สิ6-7 แสนพุ่นติเนาะ
พูดแล้วมันกล้วยไทยเฮา
คันแม่นราคาควายไทยนะพี่น้องเฮา
กล้วยไทย
อันนี้ราคาเป็นควายลูกผสมเนาะ
แม่น
ลูกผสมนะครับแต่ว่าห่างเป็นไทยมา80แล้วเด้อพี่น้องเด้อเป็น80แล้วนะครับโอ้อ่างใหญ่อ่างใหญ่ พุ่นน่ะนมกับบ่ดำนะพี่น้องนมบ่ดำเด้อนมเป็นนมชมพูแล้วนะครับเป็นนมไทยแล้วนะพี่น้องเบิ่งเอานะ เห็นบ่เต่าโอ้เต่าไหม นี่นะครับเบิ่งเล็บเบิ่งแข้งเบิ่งขา เล็บหน้านี่เป็นกระโปรงเผานะพอเนาะ
แม่น
โอ้เล็บใหญ่แห้งพี่น้องเฮาพุ่น
เล็บใหญ่ไปตามตัวมันละ
โอ้ห้อยเหลียกกัดไหม นี่นะครับอ่องมีอ่องมีหยังมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมีอ่องแล้วนะครับนะ มีมาแล้วนะครับตากระเต็มแล้ว มีแล้วนะครับ เบิ้งส่งเขาบ้านี่กลมหัวลงพอหัวโหนกใหญ่ครับเนาะพอเนาะ
ไงหน้าผากไงบักคัก
โอ้ตาโปพร้อม หัวกับบานใหญ่ พี่น้องเฮา ส่งเขานี่ยังเป็นส่งเขา อยากติดมูลาอยู่เนาะ
แม่น
นี่ล่ะมองมันบ่อนแก่เนาะ
ของมันแก่ขาวๆนี่มันขี้นกด้วยนี่
โอ้เดี๋ยว <laughs> จีนกดิ
ขาวนี่ขี้นก
ขวัญสองทางมีหนึ่งดอกทีนี่
แม่นนี่ดอกนี่ละ
นี่นะครับมีขวัญสองทางหนึ่งดอกนะครับ วันนี้ก็มีขวัญหาบเงินหาบทองนี่พี่น้องเฮา นะครับขวัญตกสวงมีนะครับ โอ้สวรรค์แต่สายน้ำนมเพิ่นนี่ล่ะพี่น้องเฮา โอ้ตัว ลูกนี่จะเอาไว้พัฒนาติ
แม่นลูกจะไว้พัฒนา
ว้าลูกไหม
นี่พอลูกมันจะเห็นลูกมันนี่พอลูกมัน
เฮ้ยอีหลานยับไปเบิ่ง
เป็นไข่หักแล้ว
เป็นรอยเนาะพอเนาะเป็นไทยรอยได้เลยเนาะ
แม่นไข่ลอยเลยล่ะลูกมันนี่
มันเป็นพยาธิที่เนาะ เห็นบ่มี
คืออยู่
ดังๆจังน้อยเนาะ
เป็นดังๆแน่ไหม
แต่ว่าเขาเป็นเขานี่บ่ได้นี่เลยเนาะพอเนาะเขาลูกมันนี่เป็น เอาเป็นว่าเป็นไทยรอยได้หน่อยเนาะ
ไข่ลอยเลยล่ะ
โอ้ย
ลูกมัน ว่าเห็นลูกมันนี่ละ
พุ่นเนี่ยพี่น้องเบิ่งข้อลูกเขาเบิ่งน้ำนมเบิ่งการทรงลูกเขาพี่น้องเขาพุ่น ลูกนี่ก็สิ120กว่าๆนี่เนาะ
พุ่นละแล้วเบิ้งตามเบิ้ง คิดว่าเบิ้งรุดหลอกลวงลอยเศร้านี่
แสดงว่าควายนี่เสื่องไว้อยู่ดีพอเนาะ แม่นบ่
แม่นเสื่องไว้เนาะ
เสื่องไว้ นี่ครับ ควาย เขาต้องออกนมตินี่
มันก็ออกนมก็แข้งดังมันอยู่นั่น
โอ้ ว่าแต่เพิ่นว่าแต่แท่งดังเด้อพี่น้องเด้อ
แท่งดังอยู่
ว่าสวนเข้าสวนเข้าคันเอาออกนมแบบบ่สวนเข้ามันสิบูขอกเนาะ
โอ้ยบูขอกเนาะ
<laughs>
บัดนี้เพิ่นก็แท่งดังดังเพิ่นห้ามเจ็บเพิ่นห้ามสิใจน้อยเด้ เบิ่งมาหยัง
เริ่มหดนี่อันแผลห้อยแท่งดังบ่ดีอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ขวัญงามสำลีเขาเปิดเขาจากดีสำลีพี่น้องเฮาพุ่น หัวกระบาลใหญ่โหนกนะครับข้อหนาตึ๊บนะครับข้อเพิ่น พุ่น พุ่น ข้อเพิ่นโพดอีหลีพี่น้องเฮา ขวัญดีพร้อมนะครับ เบิ่ง แข้งขาโอ้ให้ลูกนี่บ่ธรรมดาเด้เนาะ
ว้ายให้ลูกนี่เกิดนี่บ่คักนะ ออกมาลอยเลย
เอาพออันมูลานี่มันให้มันนิสัยมันอยากทางดังที่คนบ่ตัวนี้
ตัวนี้ว่ามันเคี่ยงเขาอยู่ละคุ้ยนี่
โอ้
บ่ฟึดบ่ฟัดบ่หยังจักแนวนี่ว่ามันหู้เขาอยู่
โอ้ หูบ่คักละติตัวนี้ติ เชื่องครับพี่น้องเฮาอ่างใหญ่หนาตึ๊บนะครับพุ่นอ่างพุ่น เล็บบักใหญ่นะครับกะลาใหญ่39
แม่น
ราคาเปิดราคาห้อง
ราคาเปิดราคาห้อง
ตัวลูกมันมีผู้มาอยากได้บ่พ่อน
ลูกมันเพิ่นก็ว่าเพิ่นเอามันให้เห็นก็ว่าเพิ่นให้แล้ว10กว่าแล้วล่ะกว่าหลายเติบอยู่
แต่ลูกมันเนี่ย
แต่ลูกมันนั่นก็เลยว่าโอ้ยให้พอจงไว้ซะซั่นดอก ถ้าเบิ่งมันซ่อนซั่นน่ะ
โอ้
คือเป็นตาหักคะแนนหั่นน่ะ
นี่แหล้วพี่น้องเฮา
บ่รู้จักพอมันแม่ซั่นน่ะ
บ่ฮู้จักก็บ่เป็นหยัง คันแม่มันใหญ่ปานนี้แล้ว เนาะพี่พอบ่ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นเสื่องหลอดมา
เพิ่นว่าความว่าเพิ่นเขาว่าเสื่องหลอดฮักแล้วเขาว่าหาบักคัก
เปลี่ยนใดพี่น้องเฮา มีขวัญหาบแอกความเด้อตัวนี้ขวัญหลายเด้อพี่น้องเฮานี่ มีขวัญหาบแอกความบนหาบเงินหาบทอง ตกสวงมีสอดสองอัน บนพี่น้องเฮา เงาหางบักใหญ่นะครับ โอ้ยเกินครับพี่ตัวเนาะ บ้า พุ่นพี่น้องครับ เบิ่งติล่ะ เพิ่นซื้อควายน้อยนี่เพิ่นก็เห็นแม่มันนี่เนาะเพิ่นก็กล้าซื้อแพงเนาะพ่อเนาะ
คันแม่ใหญ่ปานนี้ลูกคำว่าลูกบ่ใหญ่มันเป็นไปบ่ได้ธรรมดาลูกมันเกินแม่อยู่แล้ว
เนี่ยพี่น้องเฮาเห็นบ่ หางลูกก็คักอยู่เนาะ
แม่น
ขนาดควายน้อยเด้นี่
ก้นหางดีจักไปคักได้ลูกมันก็ได้
ยาวพร้อมตัวลูกนี่ ยาวเขานี่เปิดนะครับกระบาลกว้าง โอ้ทรงลูกแสดงว่าควายแม่นี่ทรงลูกก็ธรรมดา เป็นเนื้อเป็นหนังเป็นหยังมากหมดเลยอันนี้มันจะหัวว่างเอาออกนมตีเนาะ
แม่มันจะคงออกนมละบางแท่งดังออกนมนี่ละแล้วนี่มันก็บอกว่าซาแล้วนม
โอ้เบิ้งพี่น้องครับคุณ หลังครับขนาดว่าจ้อยด้วยนี่ <laughs> ขนาดจ้อยเลยครับคันแม่นพี่น้องเห็นตอนนั้นบ่จ้อยนี่ซ้ำใด <laughs> โอ้ข้อดีตัวนี้ไหมได้การได้พี่น้องได้การได้นี่ เอาไปเบิ่งตัวต่อไปพอเฮาราคานี่คุยได้
ราคานี่คุยได้
ตำนี้บ่มีหางบ่ดอกบ่หยังเนาะ
บ่ประกันหมดละประกันหาง
ประกันฮอดหู
ประกันฮอดผู้คนละ
พี่น้องคันคิดว่าสิเลี้ยงเต่าบ่ต้องเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมันสิกัดมือ เอาควายตัวนี้ไปเลี้ยงครับ <laughs> เชื่องก็เต่าเนี่ยผมเบิ่งแล้วรับตาหมุยหมุยอยู่ตามันเป็นควายตาพลอยๆอ่อนๆเนาะ
แม่นเบิ่งว่าหยัง เอาไป
หูบ่คักละติ
เบิด
ปล่อยมันกินหญ้าพอปล่อยมันธรรมชาติเบิ่ง พุ่นพี่น้องเฮาอ่างตกอ่างใหญ่เหรอดิพี่น้องครับพุ่น พุ่น
ห่อนช่วงหาน้ำของขั้น
มีขั้นติ
มีขั้นของขั้นน้ำลึกมากแล้ว
โอ
ที่จริงเขามีแล้วน้ำลึกมาก
้ ย นมไหลเต่าเด้อพี่น้องครับนั่น เต่านมไข่ข้างล่างนะครับเริ่มไหลเต่าแล้วนะครับ
เริ่มได้เตาแล้ว
มันก็8 เดือนกว่าเนาะ
แต่ถึงกลัวแล้ว
มันก็บ่แม่นควายแม่ใหม่เนาะแม่นบ่ล่ะ
ว่าคนใหม่
เป็นควายสองจิ๋มนะครับ เป็นควายสองจิ๋มจิ๋มสองสัน ไปเบิ่งตัวต่อไปเฮา เอาพี่น้องครับมาเบิ่งตัวที่สองบัดนี้ ยาวตัวนี้ครับก็รถไฟ ป๊อดพี่น้องเฮา นี่แหละพี่น้องครับ ช่วยสายเพชรอุดรสายโบราณสายเก่าเป็นสิล่ะพี่น้องเฮาหลายมันได้พอตัวนี้
ตัวนี้
อยากได้เท่าไหร่
ความอยากความสิเปิดไว้เนาะเปิดไว้ 190,000
190,000
แมน
เปิดไว้190,000
190,000
แม่พี่น้องเฮายางยาวเลย ความสูงเดี๋ยวพอ
ความสูงกับ104 39 40นี่ความสูงมัน
39 40เนาะ
แมนความสูงมัน
เจ้าก็อยู่ประมาณ139นี่ได้อยู่เนาะ
แมน
โอ้
ขี่นก
พี่น้องเฮา ควายบ่ล่างเลยพี่น้องนี่ควายเอาแบบธรรมชาติเลยนะครับบ่ได้มีแต่ขี้นกนะครับมีแต่ขี้นก
ด้วยดัง เต็มอยู่ ขี่นก
มันหูเดียวพอ
โอ้
อย่าลูกอย่า หูดีอยู่เนาะ
โหดี
อ๋อ
ขี่นกเอ็ม
สายเพชรอุดรท้องพอได้ครับนี่
ท้องเบิ่มครับ
ท้องเสียเบิ่มเนาะจักเดือนหรือพอนี่
ท้อง4 เดือนแล้วนี่สิเขา4 เดือนแล้วแมน
4 เดือนแล้วเนาะ
แมน
โอ้ยพี่น้องผู้ใดหาสายอมตะสายเพชรอุดรนี่เด้อพี่น้องเด้อเราเปิดไว้190,000มีไปบ่พอ
190,000ปลายมัน 3,000
ตี <laughs> ไปครับส่งค่ารถให้พี่น้องตี
แมน แมน
<laughs> โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งลูกตัวที่ไหนคือพอในท้อง
ลูกตัวที่สอง
มันเป็นสาวใหญ่ติ
แมน
โอ้ตัวที่สองในท้องเป็นควายผสมตอนมันอันนี้เนาะ
แมน แมน
เขานี่เด้พี่น้องเฮาเป็นควายสองบักก็เด้อพี่น้องเด้อเด้อโอ้ตามาปัวหักปัวเนี่ยเด้อพี่น้องเฮาสายเพชรอุดรนะครับ พี่น้องเนี่ย
ของแก่เขาเนาะ
เบิ่งเอาเนี่ยตาใหญ่ครับบ่เนี่ยตาครับก็กบนะครับพุ่นน่ะ อัตลักษณ์ชัดเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าควายบ่ได้อาบน้ำนะครับควาย
ไม่ได้อาบน้ำยัง
บ่ได้อาบน้ำเลยนะครับนี่
อยู่ผมอยู่เงา
ตานี่มันเป็นเงานะครับนี่ตามันชัดเด้อพี่น้องเด้อนี่แจ่มยังชัดเบิดนะครับ
หั่น
ตัวนี้บ่ได้เป็นลูกผสมมันยังเนาะ
บ่
ควายไทยลอยเนาะตัวนี้เนาะ
ไทยลอยแล้วตัวนี้
โอ้ยขาพี่น้องเฮาเบิ่งเล็บโอ้ ผู้ใดหาสายเพชรอุดรอยู่นี่พี่น้องเฮาผมแนะนำเบิ่งอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับแข้งขากระดูกกระโปดีนะครับ
พูดอ่ะไงคุณควรนี่ใช้ดี
เล็บน้อยกอดดีเล็บใหญ่ส่งกระโปพี่น้องเฮา เราก็ ถุงเท้าขาวนะครับกำไลหน้าหลังครบเลยพี่น้องครับ พูดนะอ่องข้ออ่องเคอนะเง่าหอดเครื่องขาหนาพี่น้องเฮาพูดเห็นบ่ เนี่ยพี่น้องครับเห็นบ่นี่ เป็นควายขนเสียนใหญ่ แล้วก็เป็นควายขนที่ ควายมื้อนี้นี่อยากเพิ่นเอิ้นควายหนังหนาหัวเนาะ
แม่นขั้วหนังหนา
ควายหนังหนาพี่น้องเฮาหัวโหนกกระบาลใหญ่ให้ว่าหัวใหญ่ก็โตคนเด้อพี่น้อง
หางตาโปดิ
เทียบเบิ่งเอาเลยพี่น้องเฮานี่เอาเทียบเบิ่งเลยครับน่ะเทียบโตกับโตอีพอเลยน่ะให้ว่าหัวนี่ใหญ่ก็โต <laughs> หัวใหญ่ปากใหญ่กินหญ้าบ่ต้องห่วงก็พอ
กินหญ้านี่บ่มีแห้งหาให้มันสุละ
เน้น
แต่นี่มันนั่งอึดหญ้าแล้วเหรอ
อันนี้กินหัวอาหารบ่นี่พ่ออ้วนๆนี่
บ่กินหัวอาหารเลยนี่
โอ้เลี้ยงธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลย
ตัวนี้บ่แตะเลยมั้นี่
ว่า บ่แตะเลยเอาหัวอาหารไปให้อยู่ หัวท้องโป่งร่องเบิ้งนั่นน่ะ ดมแล้วอย่างนี้เลย
แต่ว่าก็ถ่ายสั้นดีดีนะพ่อเนาะ
สายสั้นดีครับ
ถ่ายสั้นดีอยู่นะครับแล้วก็ยาวพร้อมตัวนี้นะครับถ่ายมักนาวตัดพี่น้องหางนี่แปะก้อยนะครับโอ้ยผู้ใด
หางดีครับ
หาสายเพชรอุดรอยู่ตัวนี้ครบปึ๊ดเลยเด้อพี่น้องเด้อ หูมีฟอนจักหน่อยนะครับ
โอ้ยหลังข้างในเลยไงข้างในไงที่ดินแห้ง
อุ้ยพุ่นนะพี่น้องเฮาพุ่นเบิ่งหางพุ่น แปะก้อยนะครับหางนี่จับสูงพร้อมนะครับ โอ้หางไหม ถ่าย โอ้ ดีแน่แต่ว่าอาบน้ำเนาะ
แม่นว่าอาบน้ำไม่ได้ขี้ดินแห้งไงคุณควรเนี่ยพวกน่ะ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเฮาพุ่นนะครับช่วงนี้เฮาเริ่มมันเริ่มหมดฝนหมดหยังไปแล้วมันก็ดินมันก็งอกก็หยังเนาะพอเนาะ
แม่นดินงอกดินหยัง
เพราะว่าหน้าทางเฮามันเป็นหน้าดินทราย
หน้าดินทราย
โอ้ยแต่ว่าดีโพดพี่น้องเฮาอันหน้าดินทรายนี่น้ำนี่เป็นหยังวะติควายนอนน้ำนี่ ให้ว่าเอามาทางอื่นนี่มานอนน้ำทางเฮานี่เป็นเปลี่ยนสีหลายดีพอเนาะ
แม่นมันนี่มันกับน้ำ
ควายนี่เป็นขาวเป็นเหลืองดีดีดีงามๆเลย โอ้ยหางไหม
มันหยาดน้ำเป็นช่วงนี้แล้วเพิ่นนี่
สะอ่อนแห้ง ยิ้มหน่อยพี่น้องเฮาหางปิดมิดเลยเด้อครับนี่เห็นบ่ พูดน่ะ โอ้ใหญ่คักแม่นี่ก็ได้แต่ว่าเงาเนาะพอตัวนี้เนาะ
เงาเงา
เงาคักเงาคักนะครับเงาหางเงาโตนโตเงาแข้งขาใหญ่ดากท้ายสั้นดี พูดน่ะเป็นควายลูกสองในท้อง
ลูกสองในท้อง
โตว่าหันเป็นลูกจังพอ
ตัว
โตหันเป็นลูกตัวแม่ตัวผู้
ว่าหันมันเป็นลูกตัวผู้
โอ้ลูกแรกเป็นตัวผู้
ลูกแรกเป็นตัวผู้
นี่พี่น้องครับเบิ้งบักเขาหูเลยนะครับ นี่เนาะพอเนาะมีบักเดียวเนาะ
แม่นนี่บักเดียวนี่ครับ
นี่ได้พี่น้องเด้อมูนี่จะมานับเด้อนี่มูจิ๊กมูนี่จะมานับ
มูนี่
นี่นะครับเอามูนี่
มูนี่ให้ชี้แม่อยู่มูนี่ เออ
เป็นหยังคนยังเฮ็ดเขาควายนะครับเอาอันนี้ให้ความรู้จักหน่อยผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดเขาควายแต่งเขาควายเป็นหยังว่าติ มองนี่มันเฮ็ดให้คันเนี่ยคันเป็นคนน่ะคือเขียวแช่แม่เขียวแมงนะครับมันสิมีตัวเพิ่นเอิ้นตัวหยังตัวแมงที่พออยู่นี่
แม่น เป็นแม่งเป็นนี่คล้ายๆกับให้นี่แหละคล้ายกับน้อยๆใสๆ
ถ้าผู้เฒ่า โบราณนี่ จังอีพ่อใหญ่เฒ่าเก่าบ้านเฮานี่เพิ่นสิมีเหล็กหยังก็พอเพิ่นเอิ้น
เล็กทองบง
เหล็กทองบงนะครับ
เออเล็กทองบงคน
หะให้มันเรียบแบบทางนี้
ฮะให้มันเรียบบ่ให้เออแบบเนี้ยเลย
อันนี้คือคนบ่ได้แต่งอันนี้ควายแต่งเอง
บ่ธรรมชาติมันเลยมันห้านซื่อๆเนี่ย
ธรรมชาติมันแต่งเอง
มันห้านไม้ห้านก็ไผ่ห้านขี้ดินไปเนี่ยมันก็ออกของมันเอง
บัดนี้ก็สิมีแต่แมงมื้อนี้เนาะ
นี่จะแม่งแหละ
ผู้เฒ่าเพิ่นเอาน้ำมันทาไว้
แม่น
พ่อบ่ให้มันหะข้ออัน
เพราะมันฮะ
หะคอกมันบ่
แม่น
นี่นะครับหูงอนนะครับหูงอพี่น้องเฮานี่ เห็นบ่หูงอนะครับ โอ้ ข้อดีพี่น้องเฮา หน้าตาสวยนะครับยาว โอ้ต้นโตควายมื้อนี้ของอีพอนี่บ่ธรรมดานะครับ ได้การ ลดได้แน่พอตัวนี้ราคา
อ๋อก็สิลดได้อยู่ลดละเว้ากันเออ บ่แม่นว่าสิบักได้บักนั่นดอกการนี่คือกันห้อง
เพิ่นห้องเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเป็นราคาห้องรา
ราคาห้อง คุยได้อยู่
คาเปิดนะครับ กับให้พี่ให้น้องได้มาต่อเอาอันนี้สำหรับผมแนะนำนะครับคือควายจังซี่เนี่ยมันเป็นควายเก่าควายโบราณเป็นควายสายอมตะเป็นสายเพชรอุดรพี่น้องเฮา มันเป็นควายเนื้อหนังดีเลี้ยงง่ายปากใหญ่ตาใหญ่ๆจังซี่นะครับมันก็หูก็เชื่องดีเนาะพอเนาะ
เชื่องดี
แต่ว่าเล็บนี่ปะโถพี่น้องเฮาเบิ่งเอา เบิ่งดีคักอยู่ดิพี่น้องครับนี่ แข้งขาใหญ่พร้อมนะครับ เล็บหลังอยากมีแน่เนาะพอเนาะ
เนี่ยเล็บหลังมีน้อยๆเสียสิบ่มีบ่ละ
อยากมีน้อยๆนะครับอยากมีครบน้อยๆหนึ่ง นะครับที่เด็ดต้นโตกับหางตัวนี้ยาว เอา190,000กับ
3,000
3,000โอ้ ตาไหม นี่พี่น้องเฮาอยากเห็นสายเพชรอุดรเบิ่งเอานี่ นั่นน่ะ เอิกไงกว้างพร้อม คูบขาหนากว้างไหล่กว้างนะครับเอิกไง ตาใหญ่หัวใหญ่139ได้เนาะพอเนาะประมาณเนาะ
ประมาณนั้นละ
เอาวัดตอนนั้นได้เท่าไหร่ก่อน ได้139เลยเนาะ
วัดน้องนั่นเลย39ได้เหรอ
ได้139เด้อพี่น้องเด้อวัดเด้อแต่ว่ากับวัดเสดินก็ มันก็สิมีหมองลุบหมองโน่นหมองหยังแน่นะครับเอาเป็นว่าบวกลบได้เยอะเส้นหนึ่งเนาะพอเนาะ
แม่น
อันต่ำก็บ่เกิน38คันสูงก็สิในเล่า 39 40นี่เนาะประมาณนี้เนาะ
แม่นนี่ละ ประมาณนี้ละ
นี่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าวัดแล้วเด้อพี่น้องวัดแล้วว่าแม่นว่าอันนี้เด้อวัดวังหันนี่เด้อพี่น้องเฮานี่วัดวังกรไทยเด้นี่เด้อพี่น้องเฮา
ว่ายึดก็ขี้ดินเนาะ
วัดดึงอีกก็ได้เด้อพอนี่เอา ดึงตลับไปได้สิล็อกให้พี่น้องเบิ่งนำ ดึงเอาเป็นว่าชั่วๆใส่ นี่นะครับพี่น้องเฮาล็อกไว้140นะครับ จับไปเลยพอจับควายไปเลย นี่ครับบัดใส่ขี้ดินเด้อพี่น้องเด้อนี่ อย่าลูกอย่า
อย่า นั่นอย่า
นี่พี่น้องเฮาหยุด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 เอาอยู่หนาหน่อยพออยู่หนา
เบิ่งมันการตรับเม็ด
ควายธรรมดานะครับตื่นตลับเม็ด
อย่า
ก็ตื่น
นั่นครับเบิ่งครับ
พุ่นนะพี่น้องเฮาเบิ่งเอานะครับ นี่นะครับนาน ตึก นี่พี่น้องเฮา140เด้อนี่เห็นบ่พี่น้องครับ กะสิมุมเนาะ
แมน
กะสิมุมเป็นดินเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นหยังกะ
ดีมันก็เพียงก็คือลานปูนเนาะ
เอาเป็นว่า ขันอยากวัดก็เอาอีหลีนั่น เฮ็ดสนามปูนไว้ <laughs> เอาควายไปย่างพี่น้องเฮา
พ่อเหยียบบ่หลุดดิ
โอ้ยมักต้นโตซะก่อนจังว่ากันนี่เบิ่งต้นโตควายโลดนี่ โอ้ยห่วย นั่งหน่อยเปิดว่างนั่นน่ะลูก
ดี
ไอ้สายเพชรอุดรแจ้เปิด250,000คนหยัดกันเว้ยตัวคือกันนี่แต่ว่ามันแทงทองไง
เดี๋ยวมันทองไงแล้ว
ตัวนี้มันทอง4 เดือนเนาะ
ทอง 4 เดือน
แต่ว่าคันมันทองฮอด8-9 เดือนคือตัวนั้นครับ
ไม่ว่าแล้วอันก็ได้
อ้างแปะจูดินพุ่นติ
ราคา
โอ้ยาวยาว
เอาไปนั่งกับที่ห้องคือเพิ่นละ
<laughs> แต่ว่าเขาข้อดีกันนี่พอเนาะ
ข้อดีครับ
เขาข้อปันข้วยผูพี่น้องเฮาเอามักตัวใดนะครับมักสายลูกผสมสูงๆใหญ่ๆ หรือว่ามักสายโบราณสายเก่าสายเพชรอุดรให้พี่น้องโทรมาสอบถามนนทพเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับต่อรองกันได้พูดคุยกันได้นะครับนี่เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ
กินหากินเชือก